สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้ว
ครับผม
3 นาทีกับอาจารย์สมบัติครับ
ครับสามเทียนมีค่าครับท่านอาจารย์วิทยาบุญสายครับเชิญเลยครับ
ถามคำถาม สั้นๆหน่อย
ครับผม
พอดีมีน้องก็ถามมา
ครับ
หนูจบปริญญาตรีบัญชีมาเนี่ยควรประกอบอาชีพอะไรดีครับอาจารย์
ครับ ครับโอเคโอ้โหเก่งมากนะครับคนที่จบปริญญาตรีบัญชีมาเนี่ยผมยกนิ้วให้เก่งนะครับ ทีนี้แนวทางที่คุณจะประกอบวิชาชีพนะครับทางด้านบัญชีเนี่ยก็มี สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเวลาจะเลือกอาชีพเนี่ยคุณต้องดูก่อนว่าใจคุณรักแบบไหน ถ้าคุณใจคุณรักในการอยู่ในออฟฟิศนะครับต้องการบันทึกบัญชีไม่อยากไปพบปะกับใครนะผมก็จะแนะนำให้คุณนะนั่ง bookkeeping ครับลงบัญชีเพราะไม่อยากไปพูดไปเจรจากับใครไม่อยากเห็นหน้าใครอ่ะอยู่กับตัวเลขแล้วมีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งพวกนี้นะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับผมก็แนะนำให้คุณทำไมครับ ทำบัญชี ทำบัญชีคุณก็อยู่ในเอกสารคุณก็พบปะลูกน้องบ้างหรือหัวหน้าบ้างนะครับคุณก็พัฒนาตัวคุณขึ้นไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ขึ้นไปสู่นู่นเลยสมุห์บัญชีต่อจากนั้นมาถ้าเกิดคุณมีขีดความสามารถในเชิงบริหารมากขึ้นแน่นอนครับเจ้าของธุรกิจก็ดึงคุณเป็น partner อย่างแน่นอนเป็นหุ้นส่วน หรือถ้าเกิดคุณอยากจะไปเปิดเป็นบริษัทของตัวคุณเองคุณก็เอาความรู้ความสามารถที่คุณสะสมมาตั้งแต่ต้อแตะเด็กขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงขนาดเป็นผู้บริหารและใช้บัญชีนี่แหละครับในการ decision making ในการตัดสินใจที่คุณจะเป็นผู้ลงทุนแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทที่2ครับชอบบู๊ล้างผลาญหน่อยตรวจสอบบัญชีฮะบู๊ล้างผลาญหมายถึงว่าจะต้องตรวจสอบตลอนไปจังหวัดนี้ประเทศนี้หรือไปทำบริษัทนี้3วัน7วัน สัปดาห์ถัดมาไปอีกบริษัทหนึ่งเดือนหนึ่งเข้าไป 3-4 บริษัทตะเวนไปตามลูกค้าที่มีสถานประกอบการอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณชอบลักษณะทำงานไม่ติดที่ก็แนะนำให้คุณทำงานทางการตรวจสอบบัญชีครับ ใหม่ๆก็เริ่มเข้าไปเป็นผู้ช่วยก่อนนะครับ senior junior ไล่ไปถึง in charge assistant manager แล้วก็เป็น manager แล้วก็เข้าเป็น partner ได้เหมือนกันพอคุณไปสู่สายการตรวจสอบปุ๊บคุณเก่งมากเขาก็จะดึงให้คุณเป็น partner ของสำนักงานตรวจสอบนั่นแหละครับแล้วถ้าเกิดคุณเก่งขึ้นไปอีกนิดนึงคุณอยากจะเปิดสำนักงานหรือบริษัทตรวจสอบเองก็แยกตัวมาเปิดเองได้นะครับเพราะฉะนั้นใน timing ของ cycle ของวิชาชีพคุณก็สามารถที่จะโลดแล่นไปตรงนี้ได้นะครับขึ้นอยู่กับ เอาใจที่คุณรักก่อนดีกว่านะครับงานเนี่ยมันแน่นอนครับงานทุกงานมันมีความยากในตัวมันเองมีความลำบากทีนี้พอคุณมีความอดทนมีความขยันขันแข็งนะอุปสรรคต่างๆมันสำเร็จลุล่วงมาได้หมดแล้วครับมีทีมงานที่ดีรู้จักพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าเก่งขึ้นไปเก่งขึ้นไปเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าคุณจะจบบัญชีมาแล้วอยู่ในสายงานบัญชีจบบัญชีมาแล้วอยู่ในสายงานตรวจสอบหรือจบบัญชีมาแล้วขึ้นไปเป็นผู้บริหารเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงามทั้งนั้นนะครับก็ต้องแบ่งแยกกันว่าอยากจะทำหน้าที่อะไรเอาที่ใจรักนะครับ เป็นสิ่งที่ตั้งที่สำคัญ แล้วคุณจะมีความสุขกับวิชาชีพนั้นๆครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ